ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลาก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ ก็จะขอนำบุคคลตัวอย่าง สำหรับบุคคลตัวอย่างนี้ก็ต้องมีความประพฤติเนื่องในการเจริญพระกรรมฐานและบรรลุมรรคผล มาเล่าให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้รับทราบ เพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐาน เรามักจะมีความเข้าใจกัน ว่าต้องทำอย่างนั้นบ้างต้องทำอย่างนี้บ้างจึงจะบรรลุมรรคผล บางทีก็มีความรู้สึกว่าคำสอนที่ผมสอนไปมากๆแล้วว่าคำสอนนี่ดูว่าจะล้น เราก็จะต้องปฏิบัติตามเสียทุกอย่างมันจึงจะบรรลุมรรคผล ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้ก็รู้สึกว่า จะหนักใจสำหรับบรรดาท่านนักปฏิบัติ แต่ความจริงการปฏิบัติพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ถ้าว่าเรามีใจจริงแล้ว แล้วก็สามารถจะจับเอาพระธรรมหมวดใดหมวดหนึ่งมาประพฤติปฏิบัติ ก็มีโอกาสจะบรรลุมรรคผลเหมือนกันไม่จำเป็นต้องปฏิบัติทุกอย่าง แต่ว่าที่พระพุทธเจ้าทรงเทศมามากก็ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามอัธยาศัยของบุคคลผู้ปฏิบัติ เพราะว่ามีอัธยาศัยมีกำลังใจไม่เสมอกัน ถ้ามีกำลังใจดีๆตั้งใจจริง พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีอะไรยากเลย ที่เข้าใจว่ายากก็มีความรู้สึกว่ายากก็เพราะว่าตนเองสร้างความยากให้เกิดขึ้นในจิต ต่อไปก็มาดูตัวอย่างที่บุคคลที่เขาปฏิบัติได้ดีใช้เวลาคืนเดียวก็สามารถทำได้ <coughs> แล้วท่านผู้นี้มีความรู้สึกอย่างไงมีการปฏิบัติแบบไหน ความจริงเรื่องนี้เมื่อวันพระที่แล้วก็เทศมาแล้วครั้งหนึ่ง <coughs> แต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสบายมาก คลุกคลักไปหน่อยร่างกายเพลียเกือบจะเดินไม่ไหว แต่ว่าบางทีท่านทั้งหลายจะไม่ได้สังเกตก็คิดว่าผมปกติ เรื่องราวมีว่าในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประเสด็จประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงปรารภ ท่านพหุปุติกะเถรี ตอนนี้ท่านอาจจะแปลกใจนะ ถ้าท่านผู้นี้เป็นผู้หญิง ผมใช้คำว่าท่าน พหุปุติกะเถรี ก็เพราะว่าท่านเป็นพระอรหันต์ไปแล้วจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญ ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วผมถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้เลิศเท่านั้นเลิศสำหรับผมแต่คนอื่นจะมีความรู้สึกยังไงผมไม่ทราบ แต่องค์สมเด็จพระมหามุนีจึงได้ตรัสพระธรรมเทศนาว่า โยจะวัสสตังชีเวเป็นต้น เนื้อความนี้โดยย่อความจริงเนื้อความนี่มีนิดเดียว ในเนื้อความมีอยู่ว่าพระอานนท์ได้กล่าวว่าได้ยินว่า ในตระกูลหนึ่งในเมืองสาวัตถี ตระกูลนี้มีบุตรด้วยกัน7 คน และก็มีธิดา7 คน เมื่อวันพระนี่เขาว่า7อย่างเดียวไม่ได้2 7เพราะว่ากำลังป่วยมาก อาจจะพลาดพลั้งไปบ้างท่านที่บันทึกเสียงไว้ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่ามีลูกผู้ชาย7มีลูกผู้หญิง7ลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงทั้งหมดนั้นก็เจริญวัยใหญ่โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่งงานไปแล้วก็มี แต่ถ้าว่ายังอยู่ในบ้านรวมกันยังไม่มีใครแยก ทั้งนี้เพราะว่าท่านพ่อมีนโยบายที่ยังจะไม่ยอมให้บุตรแยกออกไปจากเรือน ให้ประกอบกิจการงานร่วมกันแบ่งสรรปันส่วน ถ้าว่ากันจากสมัยธรรมดาก็เรียกว่าเป็นสหกรณ์ร่วมกัน ไอ้สหกรณ์นี้แปลว่าทำงานร่วมกันแบ่งผลได้สมาให้สม่ำเสมอกัน สำหรับท่านพ่อ ได้ให้ความสุขกับบรรดาลูกๆทั้งหลายตามสมควรที่จะพึงมี ท่านกล่าวว่าในสมัยต่อมา ท่านพ่อของชนทั้งหลายเหล่านั้นก็ตาย นี่จำไม่ดีนะว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตาย ไม่ใช่จะมานั่งตายแต่คนที่เล่าเรื่องให้ฟังที่เมื่อเราเองเนี่ยกำลังฟังกันอยู่นี่ก็รู้จักตายเป็นเหมือนกันให้มีความรู้สึกอย่างนั้น ถ้ามีความรู้สึกว่าอย่างนี้เสมอๆแล้วก็ดีทุกคน แต่คนที่ไม่นึกความตายนี่ไม่ดี ก็จิตมันก็หนักไปด้วยความโลภความโกรธความหลง ไม่รู้จักประมาณตัวหรือว่าไม่รู้จักหาความสุขที่เพิ่งมีมาข้างหน้า ในสมัยเมื่อตายไปแล้ว และว่าความสุขที่จะพึงได้ข้างหน้าก็ได้แก่ทานนามัยคือบุญในสำเร็จในการบริจาคทาน ศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีล ภาวนามัยบุญสำเร็จในการเจริญภาวนา สามรายการนี้จัดว่าเป็นมหาสมบัติของบุคคลผู้ล่วงลับไปจากโลกนี้ จะมีสมบัติใหญ่ ในตามพระบาลีได้กล่าวว่าท่านมหาอุบาสิกา คนนั้นเมื่อสามีตายไปแล้ว ท่านแม่ ก็ยังไม่ยอมแบ่งทรัพย์สมบัติให้แก่บรรดาลูกหญิงและลูกชายทั้งหลายก่อน หรือว่ายังให้ลูกหญิงและลูกชายอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมบ้านทำกินร่วมกันแบ่งกันกินร่วมกันไปพลางๆก่อน ในครั้งนั้นบรรดาลูกหญิงและลูกชายทั้งหลาย เขาก็พากันพูดเขาก็พากันบ่น เพราะว่าเมื่อบิดาตายไปแล้วในพ่อตายไปแล้ว แล้วก็ท่านแม่นี่ยังไม่ตาย แล้วแม่ก็จะมาหวงทรัพย์สินไว้เพื่อประโยชน์อะไร เพราะกองทรัพย์มรดกนี่มันก็มีมาก แม่คิดว่าถ้าแบ่งให้พวกฉันไปแล้วหรือพวกผมไปแล้วแม่คิดว่าพวกผมหรือพวกฉัน จะไม่อาจที่จะเลี้ยงแม่ได้หรือยังไง นี่เป็นวาทะของลูกตามพระบาลีที่ว่าอย่างนี้ แต่ว่าผมแก้มาเป็นภาษาไทยล้วนๆ สำหรับท่านแม่ฟังคำของลูกทั้งหลายเหล่านั้นก็นิ่งเสีย แกพูดในตอนแรกท่านก็นิ่ง ต่อมาบรรดาบุตรทั้งหลายเหล่านั้นผู้ลูกหญิงลูกชายก็พูดกันบ่อยๆพากันคิดว่าพวกลูกๆบรรดาลูกๆพากันคิดว่าพวกเราจะต้องเร่งเราให้ท่านแม่ในช่วยกันแบ่งทรัพย์สินเสียก่อน เพราะว่าท่านก็แก่แล้วเวลานี้ท่านพ่อตาย ถ้าท่านแม่ตายไปเสียอีกเรื่องทรัพย์สมบัติมันจะยุ่ง นี่เรื่องของคนเลวมีความรู้สึกอย่างนั้น แต่ความจริงถ้าพวกลูกหญิงลูกชายรวมทั้งหมด14คน ถ้าว่าแกจะไม่ยุ่งสักอย่างเดียวก็ไม่มีใครจะมายุ่ง เมื่อทรัพย์สินของพ่อแม่มีเท่าไหร่ก็พากันแบ่งสรรปันส่วนเท่าๆกันมันก็หมดเรื่อง แต่นี่พวกแกไม่ได้คิดอย่างนั้นคิดว่าจะให้แม่แบ่งเสียก่อน ก่อนที่แม่จะตาย แล้วท่านแม่ก็เลยเห็นในพวกลูกเขาพูดบ่อยๆว่าแม่คนเดียวนะลูกเลี้ยงได้ คุณแม่ไม่ต้องห่วง ลูกหญิงถึง7คนลูกผู้ชาย7คนรวมเป็น14คน พ่อกับแม่2คนเลี้ยงลูกมาได้แต่ว่าลูก14คนจะเลี้ยงแม่ไม่ได้จะเลี้ยงแม่คนเดียวเท่านั้น เมื่อพวกลูก เขาพูดแบบนั้นบ่อยๆท่านแม่ก็ใจอ่อน คิดว่ายังไงยังไงลูกก็คงจะเป็นลูกคงจะไม่ทิ้งแม่ให้ตาย จึงได้แบ่งทรัพย์ปันส่วนกันโดยความยุติธรรม แบ่งไปคนละส่วนละส่วนละส่วนก็เป็นคนมีสมบัติมาก อยู่ในฐานะขั้นเศรษฐีทรัพย์มันก็เยอะ นี่ตอนที่แบ่งทรัพย์ไปแล้วเมื่อเวลาล่วงไปได้ 2-3 วัน เพราะว่าในระหว่างตอนต้นแม่ก็อยู่กับลูกชายคนโต นี่ลูกสะใภ้ ก็เลยนั่งบ่น เขาบ่นกับผัวเขานะ ว่าคุณแม่นี่มาอยู่กับเราในเรือนเท่านั้น เหมือนกับว่าให้เราเหมือนกับว่าท่านแบ่งทรัพย์ให้เรานี่ไว้สองส่วน คือความจริงทรัพย์ที่ท่านมีอยู่ท่านก็แบ่งให้คนอื่นไปคนละส่วนละส่วนเรียกว่ามี14คนเอา14หาร ได้ไปคนละเท่าเท่ากัน แต่คุณแม่ท่านก็มานั่งกินอยู่ที่บ้านเราคนเดียวบ้านเดียว ท่านไม่ได้แบ่งให้เราสองส่วนถ้าให้เราสองส่วนเกินกับชาวบ้านเขาหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งถือว่าเป็นส่วนของท่าน แต่ท่านจะมานั่งกินนั่งใช้อยู่กับเราเอาเป็นส่วนของท่านก็เห็นว่าเป็นของไม่แปลก แต่นี่แม่แบ่งให้เราส่วนเดียวถ้าคนอื่นแต่มานั่งกินนั่งใช้กับเรานี่เราก็แย่ นี่เลยนะ แม่คนเดียวเลี้ยงลูกได้14คนแต่ว่าลูกคนเดียวลูก14คนนี่จะเลี้ยงแม่ไม่ได้ ในตอนนี้สำหรับท่านแม่ แม่ถูกที่ก็ถูกลูกสะใภ้ก็ดีถูกลูกชายก็ดีก็นั่งบ่นในทำนองเดียวกันว่าแม่ทำไมไม่ไปบ้านอื่นมาละจ้ะ พอกินข้าวกินปลามาใช้เงินใช้ทองที่บ้านนี้บ้านเดียวนี่ผมก็แย่ที่เขารับส่วนน้องๆอีก13คนก็ได้กำไรเพราะทรัพย์สินมันได้เท่ากันนี่ ท่านแม่ทนเขาบ่นไม่ไหวก็ไปบ้านคนอื่น ไปบ้านลูกไม่ตอนไล่แม้ท่านไล่ถึง14คนแล้วคืนนี้มันไม่จบ จะไปบ้านลูกคนที่2ที่3ที่4ถึงคนที่14มันก็พูดแบบเดียวกัน พูดอย่างเดียวกันหาว่าแม่ไปเบียดเบียน ท่านดูเถอะท่านที่มีลูกทั้งหลาย ยำไม่ดีแต่คนอยากมีลูก ไม่มีลูกก็อยากจะมีลูกมีลูกผู้ชายผู้หญิงแล้วก็อยากจะมีลูกผู้ชาย มีลูกผู้ชายแล้วก็อยากจะมีลูกผู้หญิง เมื่อมีลูกขึ้นมาแล้วท่านลูกดีก็บุญตัว ถึงยังไงยังไงพ่อแม่ก็ไม่เคยได้ทุนคืน มีแต่จะหมดไปถ้าแกมีน้ำใจดีมันก็น่าคิด ถ้าไปโดนลูกอกตัญญูไม่รู้คุณแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบท่านผู้นี้แหละ เป็นนั้นว่าท่านแม่ถูกดูหมิ่นถูกดูหมิ่นจากลูกหญิงจากลูกชาย14คนไม่มีใครเขาต้องการท่าน ท่านจึงมานั่งคิดว่านี่ประโยชน์อะไรนะ ที่เราจะมานั่งอยู่ในสำนักในที่ของคนทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย ความจริงลูกพวกนี้มันเป็นลูกอกตัญญูไม่รู้คุณเรา ก่อนที่มันจะเกิดเราอุ้มท้องมันมาแสนจะลำบากการคลอดทั้งทีก็เต็มไปด้วยทุกขเวทนาอย่างหนัก เวลาที่มันเด็กๆยังช่วยตัวมันไม่ได้เราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนอนก็ไม่เต็มตื่นกินก็ไม่เต็มอิ่ม แสนลำบากด้วยการทั้งปวงเพื่อความรักลูก แต่ถ้าว่าลูกกับสนองความรักด้วยความอกตัญญู ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้เราสามีภรรยาสองคนหามา เจ้าพวกนี้เมื่อครองทรัพย์คนแล้วกลับไม่รู้คุณในเรา สำหรับคนที่ไม่รู้จักคุณคนไม่รู้จักคุณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่คนในคุณแบบนี้ เราก็ไม่น่าจะอยู่ที่นี่ ตั้งตัดสินใจว่าถ้าตัดธนบัตรนี้เป็นต้นไปเราจะไปบวชเป็นนางภิกษุณี เป็นพระ นี่วัดนี่เขารับของที่คนไม่ต้องการ เรียกวัดไม่มีจังไรแมวห้าหมาหก เขาบอกว่า ทางบ้านเขาเลี้ยงมันมีจังไรเขาก็มาปล่อยวัด มีคนที่เขาไม่ต้องการในข้าวัดวัดก็ไม่รังเกียจ เพราะวัดเป็นเขตอุดมมงคล เมื่อนางคิดอย่างนี้แล้วก็ไปสู่สำนักของนางภิกษุณีขอบรรพชา นางภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้นให้บรรพชาแล้วนางในอุปสมบทปรากฏว่าชื่อว่า พหุปุตติกาเถรี คำว่าพหุปุตติกาเถรีนี่แปลว่าพระเถระผู้หญิงนะ เถระผู้หญิง ผู้มีบุตรมาก นางคิดว่าเราบวชในเวลาแก่ เราก็ไม่ควรจะประมาทในชีวิต จึงควรจะปฏิบัติ แก่นางภิกษุณีทั้งหลาย ก็คิดแล้วว่าจะทำสมณธรรมตลอดคืน นี่หมายความว่าเธอตั้งใจไว้ว่าในฐานะที่เราเป็นนางภิกษุณี เมื่อเวลาบวชเข้ามาที่แรกท่านพระอุปัชฌาย์ก็ให้กรรมฐานห้าว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ แต่ความจริงนี่ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้กันแบบนั้น แบบนี้นี่สมัยนี้ก็ให้กันให้กันไปให้กันมาบางทีอุปัชฌาย์ไม่รู้ ในเวลานั้นพระมาท่านพระอุปัชฌาย์ก็สอน อุปัชฌาย์ใหญ่คือใครคือพระพุทธเจ้า เราสอนให้พยายามเห็นว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายนี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่ว่าคนเราทุกคนในโลกไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งแน่นอน เพราะสภาวะของโลกทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น และมีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในสุด ชาปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาส ความเศร้าโศกเสียใจจากสิ่งที่เรารักเป็นทุกข์ ฉะนั้นขอเธอทั้งหลายจงตัดอะไรในชีวิตคือร่างกายเสีย จงตัดความอะไรในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียหมด เห็นว่าโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์การเกิดเป็นปัจจัยของความทุกข์เราจะไม่เกิดต่อไป ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา เราจะวางภาระขันธ์ห้าของเราเสีย จะวางภาระขันธ์ห้าของบุคคลอื่นเสีย จะวางวัตถุทั้งหมดเสียจากจิตใจถือว่าในทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา จงอย่ามีความผูกพันในขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้ นางตั้งใจฟัง แล้วก็คิดว่าเออจริงนะผัวเรารักกันจะตายก็ตายไปเสียแล้ว ไอ้ลูกที่เรารักยิ่งกว่าชีวิตมันก็อกตัญญูไม่รู้คุณเรา ทรัพย์สินที่เราหามันได้พอแบ่งให้มันไปมันก็ถือว่าเป็นทรัพย์ของมัน ไปอยู่บ้านมันมันก็หาว่าแย่งกินแย่งใช้อันนี้พระพุทธเจ้าท่านเทศจริง เธอจึงตั้งใจว่าเราจะทำวัดปฏิบัติกับพระนางภิกษุณีนี่ให้ถึงที่สุดด้วยความกตัญญูรู้คุณที่ท่านให้อุปสมบทบรรพชา แล้วคิดต่อไปว่าวันนี้คืนนี้ทั้งคืนเราจะทำสมณธรรมคืนอย่างรุ่ง ถ้ามันไม่ได้ก็ให้มันตายไปเสียไอ้ร่างกายจังไรนี่เราไม่ต้องการ เพราะเวลานี้ผัวก็ตายแล้วลูกก็อกตัญญูไม่รู้คุณเราไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง ขึ้นชื่อว่าโลกที่จะหาเป็นที่พึ่งไม่มีสำหรับเรา ขันธ์ห้าของเราและร่างกายของเรามันก็กำลังจะพังเวลานี้เราต้องการอย่างเดียวคือธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เราจะทำจิตตัดกังวลทั้งหมดคือไม่มีความเยื่อใยในร่างกายไม่มีความเยื่อใยในลูกบุตรธิดา ไม่มีความเยื่อใยในทรัพย์สินไม่มีความเยื่อใยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก เมื่อเธอตัดสินใจอย่างนี้แล้วจึงเอามือจับเสาต้นหนึ่ง ภายใต้ถุนกุฏิเขาเรียกปราสาทนะ เดินเวียนไปตามเสาทำสมณธรรมแบบจงกรมเพราะเป็นคนแก่เนี่ย มันมืดๆไม่มีกระแสไฟสว่างอย่างเราก็มือจับเสาคือแตะเสาเดินวนเสา เมื่อเวลาจะเดินจงกรมก็มือไปจับไอ้ต้นไม้แต่คิดว่าศีรษะของเราอาจจะกระทบต้นไม้นี้ก็ได้ เพราะมันมืด จึงแตะต้นไม้ต้นโน้นบ้างแปะเสาต้นนี้บ้างกันเข้าในป่ากันต้นจะชนต้นไม้ตาย เดินมันไปเวียนมาอยู่อย่างนั้นทำสมณธรรม นึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนได้คิดว่าเราจะทำตามธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว นึกถึงเมื่อเธอตามนึกถึงธรรมนั้นอยู่ในขณะนั้นเอง ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ทรงแผ่ฉับพลันรังสีรัศมีหกประการมาเฉพาะหน้า เพื่อตรัสกับนางว่าพหุปุติกา พหุปุติกาพระองค์ทรงเรียกชื่อ ความเป็นอยู่แม้ครู่เดียว ของบุคคลที่เห็นธรรมที่เราแสดงแล้วย่อมประเสริฐ กว่าคนที่มีความเป็นอยู่100 ปีของบุคคลผู้ไม่นึกถึงธรรม และไม่เห็นธรรมที่เราแสดงแล้ว และพระองค์ก็ทรงตรัสเป็นพุทธภาษิตว่าพหุปุติกา ก็ผู้ใดไม่เห็นธรรมอันยอดเยี่ยม พึงเป็นอยู่100 ปีความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นธรรมอันยอดเยี่ยมประเสริฐกว่า เป็นไหนไหน องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสเพียงเท่านี้ ก็ปรากฏว่าท่านพหุปุติกาบรรลุอรหัตผล นี่ที่นำเรื่องนี้มาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ให้เพื่อเป็นตัวอย่างว่าเป็นกำลังใจของท่าน เวลาที่ท่านจะเจริญสมณธรรมประพฤติปฏิบัติในธรรมะของพระองค์ทรงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ให้มีกำลังยอดกำลังใจยอดเยี่ยมแบบนี้เอาจริงเอาจัง ไม่ใช่สักแต่ว่าทำตนเป็นผู้รู้ ทำตนเป็นนักปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน แต่ว่าจิตใจของเรานั้นยังมีความผูกพันอยู่ในร่างกายบ้าง มีความผูกพันอยู่ในทรัพย์สินบ้าง มีความผูกพันอยู่ในคนที่เรารักบ้างคำว่าคนที่รักนี่ไม่ได้หมายความว่าคู่รักเสมอไป หมายถึงคนที่เนื่องถึงกันถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่เข้าถึงธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนแล้ว นี้ต้องดูตัวอย่างพหุปุติกา ท่านผู้นี้ท่านวางทุกอย่าง เอาจริงเอาจังที่ตัดสินใจว่าเราจะทำสมณธรรมคืนนี้คืนยังรุ่ง มันจะตายเสียก็ตามที กำลังใจตอนนี้ตรงกับกำลังใจขององค์สมเด็จพระจินสีเมื่อวันที่จะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ที่สมเด็จพระวิจิตมารทรงตรัสว่าเราไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เราจะไม่ลุกจากที่นี้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตกินทรีย์จะตายก็ช่างจะไม่ยอมลุก อย่างนี้ชื่อว่าเป็นอารมณ์ตัดขันธ์ห้า ไม่มีความเยื่อใยอยู่ในขันธ์ห้า พระพหุปุติกานี้ก็มีคติเช่นเดียวกันเมื่อท่านมีคติเป็นอย่างนี้ และมีอารมณ์เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงชมเชยท่านก็ได้บรรลุอรหัตผล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้สดับแล้วทุกท่าน ถ้าท่านคิดว่าท่านจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเพื่อให้สมกับคำว่าท่านเป็นภิกษุท่านเป็นสมณเณรท่านเป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็ขอให้เสียตั้งกำลังใจของท่านให้เหมือนกับพระหุปุติกาคนนี้ ตัดกังวลตัดความห่วงใยใดให้สิ้น ตัดกังวลแม้แต่ชีวิตของท่านคิดว่าเราต้องการทำเท่านั้นที่จะเป็นเหตุบันดาลความสุขให้แก่เรา เอาละท่านทั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเสียแล้ว เพราะการบันทึกนี้ถ้าว่าใช้บันทึกมากเกินไปเวลาถ่ายทอดเกษตรหน้าขาดบ้างหลังขาดบ้าง สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังนำไปปฏิบัติจงทุกท่านสวัสดี